ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการดาริสค่ะ วันนี้ภูมิใจเสนอนิยายเสียงเรื่อง ลวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บทที่หก เพตานั่งไม่ติดเก้าอี้ และคล้ายจะถูกกดดันอยู่ไกลๆ เพราะผ่านมาค่อนคืนแล้ว เธอยังหาโอกาสเข้าถึงตัวกวินทัศน์ไม่ได้เสียที กว่าจะได้มาร่วมงานเสียเงินไปไม่น้อย ถ้าชวดเรื่องผู้ชายอีก ก็เท่ากับว่าขาดทุนน่ะสิ หญิงสาวมัวแต่ครุ่นคิดหาวิธีการ ทำให้พลาดการประมูลกระเป๋าหนังแบรนด์เนม รุ่น limited ที่กำลังแข่งขันกับไฮโซท่านหนึ่งไปอย่างน่าเสียดาย รู้ตัวอีกทีก็ได้ยินเสียงหัวเราะของดำรงพัฒน์ดังขึ้นเสียก่อน ฉันว่าเธอคงไม่ได้พกเงินมาด้วยจริงๆนั่นแหละ เห็นประมูลแข่งอยู่หลายครั้ง แต่ก็ปล่อยไปตอนจบทุกครั้ง แบบนี้เหมือนตั้งใจมาปั่นราคา สร้างกระแสให้ตัวเองมากกว่า ดักกี้ บุษยาปามเพื่อนที่ทำท่าเหมือนจะเมาไวน์บนโต๊ะ จนหลุดแสดงกริยาไม่ดีออกมา ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แพทไม่ถือ หญิงสาวตอบกลับอย่างใจกว้าง แม้ว่าข้างในจะเดือดจัดก็ตาม พอดีแพทยังไม่ค่อยถูกใจของที่เอามาประมูลสักเท่าไหร่ เลยปล่อยให้คนที่เหมาะสมได้ไปดีกว่า เธอตอบให้ตัวเองดูดีตามสไตล์ แหม ช่างเป็นแม่พระจริงๆ ดำรงพัดแขวะขึ้นมาอีก ผู้ร่วมโต๊ะคนอื่น ต่างส่ายหน้าระอากับพฤติกรรมของเขา เพตาคิดว่าทำถูกแล้วที่เล่นบทนางเอกโดนรังแก สร้างภาพให้ไฮโซตัวจริงได้ละอายใจเสียบ้าง ต่อไปเป็นสร้อยมรกตล้อมเพชรแล้ว คุณแพทยังสนใจประมูลต่อไหมคะ บุษยาถามคล้ายจะหยั่งเชิงในที ประมูลสิคะ นั่นเป็นไฮไลท์ของงาน แพทจะพลาดได้ไง ของแบรนด์เนมพวกนั้นไม่ได้มีค่าน่าลงทุนสักนิด ถ้าเทียบกับมรกตล้อมเพชรชุดนั้น เพตารู้แล้วว่าควรเรียกร้องความสนใจจากผู้ชายที่เป็นพระเอกของงานคืนนี้อย่างไร หญิงสาวที่กำลังยกป้ายประมูลชิงสร้อยมรกตล้อมเพชร ชนิดสู้ไม่ถอยอยู่นั้น ดึงดูดสายตาจนเขาต้องเพ่งมองซ้ำแล้วซ้ำอีก กระทั่งจำได้ว่าเป็นลูกค้าของทิพอาภา วันนั้นเธอแนะนำตัวว่าเป็นนางแบบ เขาไม่ได้สนใจ ลืมไปด้วยซ้ำว่าชื่ออะไร นั่นเพื่อนคุณใช่ไหม ชื่ออะไรนะ กวินทัศน์นึกไม่ออกจึงหันไปถามทิพอาภา เพตาค่ะ เป็นลูกค้าไม่ใช่เพื่อนของฉัน เธอตอบอย่างชัดเจน เขารวยมากเหรอ ถึงได้กล้าสู้กับคุณหญิงหยาดทิพย์แบบนั้น ชายหนุ่มสงสัย คู่แข่งของเพตาไม่ใช่คนธรรมดา เป็นเพื่อนสนิทของพจน์ และนักสะสมเครื่องเพชร ที่มีฐานะติดอันดับมหาเศรษฐีลำดับต้นๆของเมืองไทย ถ้าจะเอาชนะได้ เพตาจะต้องมีเงินมากกว่าคุณหญิงหยาดทิพย์เป็นสองเท่า เธออาจแค่ประมูลสนุกๆเหมือนของชิ้นอื่นที่ยอมแพ้ตอนจบก็ได้ ทิพอาภาเดาว่าเพตากำลังทำให้ตัวเองเป็นจุดสนใจของงาน เพื่อหวังเป็นที่รู้จักในสังคมชั้นสูงอยู่แน่ กวินทัศน์ตื่นเต้นเมื่อยอดประมูลกำลังแตะไปที่สิบล้านบาท และเหมือนว่าตัวเลขยังคงวิ่งต่อไปอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุด คุณหญิงหยาดทิพย์ให้ราคาที่ยี่สิบล้านแล้วนะครับ ไม่ทราบว่ามีใครจะให้มากกว่านี้อีกไหม พิธีกรเริ่มขานจำนวนเงิน แขกทุกคนนิ่ง รอการตอบโต้จากเพตา คู่แข่งคนสุดท้ายที่ยังปักหลักสู้ไม่ถอย จะเอายังไงครับคุณเพตา ไหวหรือเปล่า ชยกรนึกเป็นห่วง จ้องหญิงสาวที่กำลังใช้ความคิดอย่างลุ้นระทึก ไม่ไหวก็ยกธงขาวทียะ ฉันว่างานเนี้ย คุณหญิงป้า สู้ไปจนถึงห้าสิบล้านแน่ๆ เธอจะมีเงินถึงหรอ ดำรงพัฒน์ปรามาสใส่ เพตาเลือดขึ้นหน้า ถึงกระเป๋าเงินจะหนักสู้ยายคุณหญิงบ้าเครื่องเพชรนั้นไม่ได้ แต่เธอก็ไม่ใช่ยาจกที่ต้องยอมให้ไฮโซนิสัยเสียมาดูถูกแบบนี้ ยี่สิบห้าล้านบาทค่ะ เธอยกป้ายพร้อมขานจำนวนเงิน คุณแพท เอาจริงเหรอครับ ชยากรทึ่ง เธอคงไม่ได้ขาดสติอยู่หรอกนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แพทมีสติดี เธอส่งยิ้มหวานให้เขา ทว่าลึกๆก็แอบหวั่นใจอยู่เช่นกัน เพราะกลัวจะได้ไม่คุ้มเสีย สี่สิบล้านบาทค่ะ คุณหญิงหยาดทิพย์สู้ไม่ถอยเช่นกัน โอ้ย ยี่คุณหญิง เมื่อไหร่จะหยุดสักที ถ้าสู้ต่อ ฉันจะหมดตัวไหมเนี่ย เพตาเริ่มเครียด กลด่าตัวเองอยู่ในใจ ว่าบ้าผู้ชายมากขนาดยอมเอาเงินที่หามาได้อย่างยากเย็น ไปละลายทิ้งกับเครื่องเพชรดีไซน์โบราณนี้น่ะหรอ หากความคิดอีกด้านก็แย้งขึ้นมาว่า มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เธอไม่ได้กำลังซื้อก้อนหิน ดินทรายสักหน่อย มันคือสินทรัพย์มูลค่าสูง ที่อาจกลายเป็นเหยื่อล่อ ให้ผู้ชายรวยมหาศาลคนนั้นมาติดเบ็ดก็เป็นได้ เอาวะ เงินไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับมา แต่ผู้ชายหล่อ มีเงินระดับหมื่นล้านแบบนั้น ไม่ได้หากันง่ายๆนะเว้ย ห้าสิบล้านบาทค่ะ เพตาต้องการจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ตัดสินใจเทเงินหมดหน้าตัก คิดว่าถ้าให้ราคาสูงขนาดนี้แล้ว คงไม่มีใครกล้าต่อกรแน่ คุณหญิงหยาดทิพย์จะสู้ต่อหรือว่าจะหยุดดีครับ พิธีกรเร่งรัดคู่แข่งคนสำคัญของหญิงสาว สตรีสูงวัย ผู้มีชื่อเสียงในวงสังคม ยิ้มในหน้า หันไปปรึกษากับชายหนุ่มที่นั่งข้างกาย ก่อนจะวางป้ายลง ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ พิธีกรเห็นเช่นนั้นก็ทำการขานราคาประมูล และจบที่การเคาะไม้ ขอแสดงความยินดีกับคุณเพตาด้วยครับ ทุกคนปรบมือแสดงความยินดีกับหญิงสาว ผู้ชนะการประมูล ซึ่งยังคงนั่งนิ่งราวกับถูกถอดวิญญาณออกไปจากร่าง เพตารู้สึกหูอื้อ สมองเบลอ นี่เธอชนะคุณหญิงหยาดทิพย์แล้วอย่างนั้นหรอ ยินดีด้วยครับคุณแพท คุณนี่สุดยอดไปเลย ชยากรยกนิ้วให้ เห็นทีเขาคงต้องมองนางแบบที่ผันตัวมาทำธุรกิจคนนี้ใหม่เสียแล้ว หญิงสาวหน้าบาน และก็ไม่ลืมหันไปเย้ยใส่อลิเสียหน่อย ทีนี้คงเห็นแล้วนะคะ ว่าฉันไม่ได้ลืมกระเป๋าเงินมา แต่ตั้งใจมาช็อปของที่มีมูลค่าสูงที่สุดในคืนนี้ต่างหาก ดำรงพัฒน์เหมือนถูกตบหน้ากลางโต๊ะอาหาร ลุกพรวดออกไปจากงานทันที ต่อไปขอเชิญคุณเพตาขึ้นมารับสร้อยมรกตล้อมเพชรนี้บนเวที โดยคุณกวินทัศน์จะเป็นผู้สวมให้ครับ หญิงสาวกรีดร้องดังๆในใจ เงินไปไม่ทันไร ผู้ชายก็เข้ามาซะแล้ว มันเลิศก็ตรงนี้ล่ะ ขอตัวไปรับเครื่องเพชรก่อนนะคะ เธอบอกชยกร ก่อนเดินหน้าเชิด ตามเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนเวที ยินดีด้วยนะครับ ผมคิดไว้อยู่แล้วว่าเครื่องเพชรชุดนี้จะต้องเป็นของคุณ กวินทัศน์บอกเมื่อหญิงสาวมาหยุดอยู่ตรงหน้า เพตาอยากจะจิกเนื้อตัวเอง ย้ำว่านี่ไม่ใช่ความฝัน ที่ได้มายืนสบตากับเขาอยู่ในขณะนี้ ทำไมถึงได้คิดอย่างนั้นล่ะคะ เธอถามเสียงหวาน กวินทัศน์รับสร้อยจากทีมงาน เคลื่อนตัวมาด้านหลังหญิงสาว และกระซิบตอบคำถามข้างหู เพราะอัญมณีล้ำค่า มักคู่ควรกับสาวงามนะสิครับ ไม่ว่าเขาจะพูดจริงหรือโกหก คำหวานนั้นก็หลอมละลายใจบางๆ จนอ่อนยวบ สวยมากครับ เขาชมอีกครั้ง เพตาก้มหน้าเขิน มองอัญมณีล้ำค่าบนลำคอตนเอง ก่อนเดินไปอวดเครื่องเพชรที่หน้าเวที และถ่ายรูปร่วมกับชายหนุ่ม เพื่อให้สื่อมวลชนเก็บภาพสำหรับเผยแพร่ข่าวในวันพรุ่งนี้ ทิพอาภามองภาพลูกค้าสาวของตนบนเวที นึกชื่นชมในความมานะพยายาม ที่ผลักดันตัวเองจนกลายเป็นดาวเด่นของงานได้สำเร็จ พ่อคะ หนูกลับก่อนนะคะ หญิงสาวขอตัวกับบิดาเมื่องานเลี้ยงสิ้นสุดลง ทำไมรีบกลับล่ะลูก พฤกแปลกใจ โดยปกติ ลูกสาวมักจะอยู่รอส่งแขกกลับก่อน หนูแค่รู้สึกเหนื่อย อยากไปนอนพัก ไม่สบายหรือเปล่า พ่อเห็นลูกดูเบื่อเบื่อตั้งแต่ช่วงประมูลแล้ว ไม่มีอะไรหรอกค่ะ สงสัยทิพย์จะทานไวน์มากไปหน่อย เลยมึน ไม่ใช่เพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์หรอก แต่เป็นเพราะทุกคนเอาแต่ถามถึงประวัติพริตตี้สาวคนนั้นกับเธอต่างหากล่ะ ทิพย์อาภาถึงได้หงุดหงิด อยากปลีกตัวออกไปพ้นจากสถานการณ์ตรงหน้า ขับรถไหวหรือเปล่า ให้คนรถพ่อขับไปส่งไหม พฤกษ์เป็นห่วง เตรียมจะหยิบโทรศัพท์ตามคนรถ ก็หันไปเห็นคนรู้จักเข้าพอดี ชยกรมาได้เวลาเลย นายว่างหรือเปล่า มีอะไรเหรอครับ ชยกรตั้งใจเข้ามาลาพฤกษ์เพราะตั้งแต่เริ่มงานยังไม่ได้ทักทาย ไม่คิดว่าจะได้รับส้มหล่นอีกครั้ง รีบไปไหนต่อหรือเปล่า ช่วยขับรถไปส่งทิพย์ให้หน่อยสิ เธอไม่ค่อยสบาย หนูแค่มึนหัวนิดเดียวเอง มีแรงขับไหวค่ะ อย่ากวนคุณชยกรเลย แล้วเจอกันที่บ้านนะคะ เธอเข้าไปกอดลาบิดาอย่างเร็ว และเดินผ่านชยกรไปโดยไร้ปฏิสัมพันธ์ด้วย ทิพย์อาภาขับรถหรูของตนออกจากโรงแรม ผ่านไปราวสิบนาที รถยนต์ที่แล่นมาด้วยดี ก็ทำท่าเกเรเสียแล้ว หญิงสาวพยายามประคองรถเข้าจอดข้างทาง เมื่อเห็นสัญญาณไฟตรงหน้าคอนโซล แจ้งเตือนว่าแบตเตอรี่กำลังมีปัญหา เธอเป็นเช่นเดียวกับผู้หญิงทั่วไป ที่ถนัดแต่ขับรถมากกว่าจะสนใจเรื่องเครื่องยนต์ ระหว่างกำลังคิดหาทางออก ก็มีคนมาเคาะกระจกรถเสียก่อน รถเป็นอะไรเหรอครับ เขาอีกแล้ว ดีไซเนอร์สาวรู้สึกว่าการได้พบชยกรในสถานการณ์เช่นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ตามฉันมาเหรอ เธอเลื่อนกระจกรถลงมาถามเสียงห้วน บังเอิญผมกลับทางนี้พอดี ในงานทิพย์อาภาเล่นเดินหนีเสียขนาดนั้น เขาจะตามให้เสียฟอร์มทำไม โกหก พ่อให้คุณตามฉันมาใช่ไหม ไม่ใช่นะคุณ แค่เรื่องบังเอิญจริงๆ เขาย้ำ พยายามเมินกริยาฉุนเฉียวของเธอ และทำหน้าที่พลเมืองดีของตัวเอง รถเป็นอะไร ให้ผมช่วยโทรตามช่างไหมครับ ป่านนี้คงไม่มีช่างแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันให้คนที่บ้านเอารถคันใหม่มารับก็ได้ หญิงสาวพยายามต่อโทรศัพท์หาคนของตัวเอง ชยกรถามอะไรก็ไม่ตอบ ปล่อยให้เขารอเหมือนเป็นอากาศ ชยกรกระตุกยิ้มมุมปาก ถึงไม่โดนไล่ตรงๆ แต่กริยาของเธอก็เหมือนเป็นการไล่ทางอ้อมนั่นแหละ ในเมื่อหญิงสาวไม่ต้องการความช่วยเหลือ เขาคงไม่ทู่ซี้ต่อให้ถูกเมินซ้ำอีก ร่างสูงเดินกลับไปที่รถของตัวเอง สตาร์ทเครื่องยนต์และขับผ่านไปอย่างเร็ว ทิพย์อาภาวางโทรศัพท์ที่แกล้งทำเป็นโทรออกลง สีหน้าผิดหวังที่เขาไม่ได้ตามตื้อเหมือนเช่นที่คิด ผู้ชายบ้า ไม่มีมารยาท จะไปก็ควรบอกกันหน่อยสิ เธอนึกค่อน ลืมย้อนดูไปว่าตัวเองก็ไม่ได้ลาเขาตอนที่ออกมาจากงานเลี้ยงเช่นกัน ทิพอาภาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง พอถึงเวลาต้องใช้งานจริง กลับโทรไม่ได้ เพราะแบตเตอรี่โทรศัพท์หมด หญิงสาวพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ก่อนจะยอมแพ้ ล็อกรถ หยิบกระเป๋าและลงไปเรียกรถบริการ ด้วยความไม่เคยนั่งแท็กซี่มาก่อน ทิพอาภาจึงปล่อยรถที่ว่างผ่านไปหลายคัน เพียงเพราะไม่ไว้ใจในหน้าตาของคนขับรถ ที่อาจกลายเป็นโจรปล้นชิงทรัพย์ หรือพวกหื่นมาปล้ำเธอเอาได้ เมื่อสิ้นหวังกับการเรียกรถโดยสารข้างทาง หญิงสาวตัดสินใจพาตัวเองกลับไปที่โรงแรม ซึ่งห่างจากจุดที่รถดับไม่ไกลมาก ดีกว่าเสี่ยงรออาชญากรอยู่ริมทาง หากย่างเท้าไปเพียงไม่กี่ก้าว รถยนต์คันหนึ่งก็เข้ามาจอดเทียบ ขึ้นมาสิคุณ ดึกแล้ว เดินคนเดียวเดี๋ยวได้โดนข่มขืนหรอก ชยากรวนรถกลับมาดูเธอ นึกว่าคนอวดเก่งจะมีคนมารับแล้ว ที่ไหนได้ ยังอยู่ที่เดิม แถมยังลงจากรถให้เสี่ยงอันตรายขึ้นไปอีก คุณยังไม่กลับไปอีกเหรอ เธอดีใจและแปลกใจในคราวเดียวกัน เพราะไม่คิดว่าเขาจะกลับมา คุณอยากให้ผมไปจริงๆเหรอ เขาตีความว่าถูกไล่อีกครั้ง ฉันแค่นึกว่าคุณกลับไปแล้ว เพราะเห็นรีบขับรถออกไป แถวนี้จอดนานไม่ได้ ผมกลัวโดนใบสั่ง เลยไปวนรถกลับมาอีกรอบ เขาอธิบาย แม้จะโกรธในทีแรก แต่เพราะความห่วงใยมีมากกว่า จึงได้กลับมาดูอีกครั้ง สรุปมีคนมารับคุณหรือเปล่า พอดีโทรศัพท์ฉันแบตหมด เลยยังไม่ได้โทรตามคนที่บ้านเลยค่ะ ทิพอาภารับสารภาพตามตรง ชยากรเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย อย่างนั้นขึ้นมาเถอะ เดี๋ยวผมไปส่งคุณเอง เขาลงจากรถอ้อมไปเปิดประตูอีกด้านให้ คราวนี้หญิงสาวยอมขึ้นไปนั่งโดยดุษฎี เพราะไม่อยากเดินให้เมื่อยอีก ชยากรแอบยิ้ม นับเป็นเกียรติที่ดอกฟ้าเริ่มจะโน้มกิ่งลงมาหาหมาวัดบ้างแล้ว คุณรู้จักทางไปบ้านฉันใช่ไหมคะ ไม่รู้ครับ คุณคงต้องบอกทางผมแล้วล่ะ เขาเคยเอางานไปเสนอให้พฤกษ์ที่บ้านอยู่สองครั้ง แต่เพื่อให้ระหว่างทางไม่เงียบงันจนเกินไป การปฏิเสธน่าจะเป็นทางเลือกที่ทำให้เธอมีปฏิสัมพันธ์กับเขามากกว่า เมื่อรถยนต์เคลื่อนผ่านไปได้สักพัก ชยากรเหลือบมองหญิงสาวที่เอาแต่นั่งนิ่ง ถามคำ ตอบคำ เขาเคยคิดว่าทิพอาภาเป็นคนที่เข้าถึงตัวยากและหยิ่งในระดับหนึ่ง แต่ไม่คิดว่าจะเป็นมากขนาดนี้ นี่คุณเกลียดผมหรือเปล่า จนใจจะคาดเดาเองเลยถามออกไปตรงๆ เปล่านี่ ทำไมคะ การที่เธอออมคำพูดกับเขาเป็นความผิดปกติมากอย่างนั้นหรือ เพราะคุณเอาแต่เงียบและไม่คุยกับผมเลยสักคำ ถ้าอึดอัดขนาดนั้น ผมไม่กวนคุณแล้วก็ได้ เขาตัดพ้ออยากรู้ว่าตนน่ารังเกียจนักหรือไง ถึงถูกเมินเฉยแบบนี้ ขอโทษถ้าฉันทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น แต่เราเพิ่งรู้จักกัน จะให้พูดเล่นด้วยก็คงแปลก ฉันไม่เคยทำแบบนี้กับใครมาก่อน เธอบอกเขาอย่างรู้สึกผิดเล็กน้อย ถ้ามันเป็นธรรมชาติของคุณ อย่างนั้นเรามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นดีไหม ทำไมฉันต้องอยากรู้จักคุณด้วย เธอย้อนทีเล่นทีจริง ชยกรยักไหล่ เพราะว่าเราต้องร่วมงานกันน่ะสิ ถ้าอึดอัดใส่กันแบบนี้จะทำงานได้ยังไง ชยกรยิ้มทะเลน ท่าทางเปิดเผยจริงใจของเขาช่วยคลายความอึดอัดให้ทิพอาภาได้ส่วนหนึ่ง หญิงสาวบอกตัวเอง บางทีเธออาจจะคิดมากเกินไปที่มองเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์ และกำลังวางแผนบางอย่างเพื่อเข้ามาตีสนิทด้วย ซึ่งการสร้างกำแพงความคิดเช่นนั้น อาจทำให้เธอเสียเพื่อนที่น่าคบหาไปคนหนึ่งก็ได้ แล้วคุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับฉันล่ะคะ ทิพอาภาเอียงตัวมาถาม สีหน้าแววตามีความเป็นมิตรมากขึ้น คุณมีแฟนหรือยังครับ เธอเปิดช่องมาอย่างนี้แล้ว ถ้าไม่รีบลุกต่อ ชยกรคงเป็นแค่ไอ้งั่ง นี่คุณ ทิพอาภาเหวขึ้น ชยกรหัวเราะ รีบออกตัว ล้อเล่นนะ ผมแค่จะละลายพฤติกรรมของคุณเท่านั้นเอง ฉันไม่ใช่เด็กนักเรียนนะคุณ แค่อยากให้คุณทำตัวสบาย เวลาอยู่กับผม เอาอย่างนี้ ไม่ถามเรื่องแฟน ผมถามเรื่องอื่นก็ได้ ชยกรทำหน้าที่ขับรถและชวนเธอคุยถึงเรื่องสัพเพเหระไปเรื่อยเปื่อย เพื่อให้รู้สึกสบายใจขึ้น ผู้หญิงแบบทิพอาภานั้น ค่อนข้างไว้ตัว ฉะนั้นการทะลึ่งเข้าไปจีบแบบโต้งๆ มีแต่จะยิ่งทำให้เธอถอยห่าง สู้ใช้วิธีลุกแบบน้ำซึมบ่อทรายน่าจะเป็นผลดีมากกว่า เชิญครับ คุณผู้หญิง ชายหนุ่มลงมาเปิดประตูให้ เมื่อขับรถมาส่งเธอถึงบ้านอย่างปลอดภัย แล้วพบกันพรุ่งนี้ที่ออฟฟิศนะครับ เขาเอ่ยลา พลางนัดหมายเรื่องงานกับเธอ หญิงสาวผู้ไม่ชอบการทำงานในออฟฟิศ แต่ขัดบิดาไม่ได้ยิ้มอ่อน เรียนงานวันแรกคุณคงไม่สอนอะไรที่หนักมากใช่ไหมคะ ลูกศิษย์เริ่มออกตัวกับอาจารย์ ไม่มีอะไรที่ต้องหนักใจหรอกครับ มองให้เป็นเรื่องสนุก ทำตัวให้สบายก็พอ ฉันจะทำตามที่คุณบอกก็แล้วกัน หญิงสาวพยักหน้ากำลังจะเข้าบ้าน แต่ก็ต้องหันกลับมาเมื่อได้ยินเสียงชายหนุ่มเรียกไว้ ฝันดีนะครับคุณทิพย์ ชยกรส่งยิ้ม พร้อมโบกมือลาออกมาจากในรถ ดีไซเนอร์สาวยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย คล้ายจะยิ้มตอบ แต่ซ่อนอารมณ์นั้นไว้ ชยกรจึงไม่มีโอกาสได้รับความสดใสจากเธอให้เก็บไปฝันหวานในคืนนี้ เพตาพลิกตัวเปลี่ยนท่านอน เมื่อแสงแดดอ่อนยามเช้า ลอดผ่านม่านโปร่งสีขาวเข้ามากวนสายตา ทว่าสิ่งแรกหลังการตื่นจากห้วงนิทรา เธอกลับเอามือแตะไปที่ลำคอ ก่อนเผยอเปลือกตาขึ้น เมื่อตรวจสอบแล้วว่าสร้อยมรกตล้อมเพชร ยังคงประดับอยู่บนลำคอเป็นอย่างดี ตื่นแล้วเหรอยะ แม่บุญทุ่ม คำพูดกระแนดกระแหน่นั้นทำให้หญิงสาวผวาขึ้นมานั่งอย่างเร็ว เพราะเห็นร่างใหญ่ที่ปลายเตียง นางเป็ด อีผีบ้า มาสิงในห้องฉันอีกแล้วนะ เมื่อตาสว่าง เห็นร่างใหญ่ชัด เธอก็โวยวาย สิงอะไร แกอนุญาตให้ฉันเข้าออกห้องนี้ได้เหมือนบ้าน เอ๊ะ หรือว่าโดนเครื่องเพชรทำสมองเสื่อมไปแล้ว แกรู้เรื่องที่ฉันประมูลสร้อยเพชรนี้แล้วใช่ไหม หญิงสาวอยากรู้ว่าข่าวของตนดังมากแค่ไหน รู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว รีบถอมาขอดูนี่ไง ไม่นึกเลยนะ ว่าแกจะบ้าเหอะถึงขั้นใส่ไม่ยอมถอดแบบนี้ บัณฑิตส่ายหน้าเอือมระอาเพื่อนสาว ที่ถึงกับสวมเครื่องเพชรทั้งที่อยู่ในชุดนอนวาบหวิว ทำไม ฉันซื้อมาแพงก็ต้องห่วงเป็นของธรรมดา เพตาสะบัดปลายผมไม่ให้มาบดบังความงามจากแสงอัญมณีที่เมื่อต้องกับแสงแดดเช่นนี้ ยิ่งสวยงามมากขึ้นเป็นทวีคูณ ถามจริง แกเป็นบ้าหรือวะ ทุ่มเงินไปมากขนาดเนี้ย ลืมแล้วเหรอ ว่าเงินไม่ได้หามาง่ายๆ กว่าจะรวยมาถึงจุดนี้หมดไปเท่าไหร่แล้ว นี่ถ้าอยู่ในงานด้วย จะไม่ยอมให้เกิดเรื่องบ้าๆขึ้นเด็ดขาด ก็เพราะรู้ว่าเงินหายากนะสิ ฉันถึงได้ตะเกียกตะกาย หาวิธีต่อเงินอยู่นี่ไง เชื่อเถอะ ที่ฉันลงทุนไปทั้งหมด จะต้องได้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า อย่างเรื่องนี้ไง ดูสิ ร่างละหงเอื้อมมือหยิบโทรศัพท์มือถือบนโต๊ะข้างเตียงมาอวดบัณฑิต ฉันแลกเบอร์โทรศัพท์กับคุณกวินทัศน์แล้ว เบอร์ส่วนตัวด้วยนิยะ ไม่ใช่เบอร์ของเลขา แล้วไง จะใช้โทรไปจีบเขาเหรอ ช่างแต่งหน้าชื่อดังรู้ทัน เพตายิ้มอย่างมีเลสใน ฉันเป็นผู้หญิงนี่ยะ จะให้ทำตัวประเจิดประเจ้ออย่างนั้น เสียฟอร์มตาย โถ แม่คุณ นี่คงรอให้เขาโทรมาจีบอยู่สินะ บัณฑิตเหลือบมองอีกฝ่ายที่อมยิ้มน้อยๆ ก่อนจะหัวเราะเสียงดังลั่น ตื่นได้แล้วนางเพชร คิดอะไรเพ้อเจ้อเป็นพวกสาว innocent ไปได้ ทำไม แกคิดว่าฉันมีเสน่ห์ไม่พอหรือไง เธอถามกลับฉุนเฉียว มั่นใจในความสวยของตัวเองยิ่งกว่าอะไร ลืมไปแล้วเหรอ คุณกวินทัศน์แต่งงานกับคุณพจน์ สเปคเขาไม่ได้ชอบคนแก่หรอวะ นางเป็ด ทำไมร้าย เนื้อเปื่อยแบบนั้นจะไปอร่อยเท่ากับเนื้อสดได้ไง ใครว่ายิ่งเปื่อยสิยิ่งอร่อย อย่างพวกเล้งต้มแซ่บไง นึกแล้วน้ำลายสอชะมัด บัณฑิตเลียริมฝีปาก ทำเสียงซีซาด ก่อนจะโดนเพตาปาหมอนใส่หน้า อีบ้า ออกไปเลยนะ ฟังแล้วลมเสีย เธอตวาดก่อนลุกไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำ และออกมาอีกครั้ง ภายหลังได้อาบน้ำอุ่นจนสดชื่นแล้ว หญิงสาวตรงไปเช็คข้อความในโทรศัพท์ พลางเลิกคิ้วขึ้น เมื่อได้อ่านข้อความจากใครบางคน เบญญาอัฟนี หญิงสาวนึกย้อนถึงไฮโซรุ่นใหญ่ สวมชุดราตรีฟูฟ่อง ประดับด้วยขนนกยูง และเครื่องเพชรชุดใหญ่เข้ามาทักทายในงานเลี้ยง เธอเป็นสาวไทยที่ตกถังข้าวสาร แต่งงานเป็นอนุภรรยาของเศรษฐีน้ำมันชาวบาเลน จากคนธรรมดาเลยกลายเป็นซินเดอเรลล่าในชั่วข้ามคืน เพตาอยากมีชีวิตเช่นนั้นบ้าง หวังว่าสิ่งที่ปูทางไว้จะทำให้เธอมีชีวิตที่น่าอิจฉาอย่างเบญญาได้ นางเพชร แกอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ บัณฑิตโผล่เข้ามาในห้องอีกรอบ ยังไม่ไปอีกเหรอ นึกว่ากลับไปแล้วซะอีก เธอวางโทรศัพท์ลงอย่างเก่า แล้วเตรียมไปบำรุงผิวที่โต๊ะเครื่องแป้ง กำลังจะไปแล้ว มีไฮโซโทรมาจิกให้ไปแต่งหน้า แล้วนี่คุณกวินทัศน์โทรมาหรือยัง ยัง นี่ไม่ต้องยิ้มแบบนั้นเลยนะ เชื่อเถอะว่าอีกไม่นานเขาก็ต้องโทรมา เพตามั่นใจว่าเงินที่หว่านไว้จะต้องไม่สูญเปล่า จริงสิ พรุ่งนี้แกว่างไหม ทำไมหรอ คุณเบญญาอัฟนี ส่งข้อความมาชวนฉันไปงานเลี้ยงน้ำชา ไปด้วยกันหน่อยสิ เบญญา ซินเดอเรลล่าเมืองไทยน่ะเหรอ ไปรู้จักเขาได้ยังไง บัณฑิตกว้างขวางในแวดวงไฮโซมากกว่าที่เธอคิดไว้ซะอีก แกเคยไปแต่งหน้าให้พี่เขาไหม เคยสิ ทิปหนักน่าดู แถมชีวิตนางก็น่าอิจฉาชะมัด ถึงจะเป็นเมียน้อย แต่สามีก็เปย์ให้มิอั้น จะถมซื้อเครื่องเพชรใส่ประโคมตัวเท่าไหร่ก็ไม่ว่า ฉันว่าตีซี้กับเขาไว้ก็ดีเหมือนกันนะ เผื่อจะแนะนำเศรษฐีบาเลนให้แกบ้าง จะได้เลิกหวังหวังลมๆแล้งๆกับคุณกวินทัศน์เสียที ทำไมถึงได้ชอบขวางเรื่องคุณกวินทัศน์ หรือว่าแกไม่ชอบเขา บัณฑิตยักไหล่ บอกไม่ถูกว่ารู้สึกเช่นไร เพียงแค่กำลังคิดว่า กวินทัศน์และเบญญาต่างมีเส้นทางชีวิตที่ไม่แตกต่างกันนัก เขาเดินมาไกลเกินกว่าจะหันมามองผู้หญิงธรรมดาอย่างเพตาเสียแล้ว ฉันเหรอจะกล้ารังเกียจ แค่ไม่อยากให้แกคาดหวังมากเกินไปเท่านั้น เพตายักไหล่ สบายใจที่ได้ยินเช่นนั้น นัดหมายเรื่องไปงานเลี้ยงที่บ้านเบญญากันเรียบร้อย เธอหันมาสนใจการประทินโฉมตัวเอง เมื่อสังเกตเห็นความหย่อนคล้อยบนใบหน้า ก็รีบโทรศัพท์นัดหมอเพื่อฉีดโบท็อกซ์ วางสายยังไม่ทันจะถึงนาที ก็ต้องรีบรับโทรศัพท์อีกสายที่มีความสำคัญกับชีวิต